เคยทำตาสองชั้นมาด้วยใช่ไหมคะนานเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะไม่ดี
อ๋อโอเคดีกว่ากังวลเรื่องที่ว่ามันตกมันไม่เห็นตาเนาะ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าอยู่เฉยๆมันตกมาเหมือนการเมื่อยอาการมันก็เลิกตามเรา
ค่ะ อ๋อมีความรู้สึกเหมือนมันบังทัศนวิสัยเราด้วยไหมคะเหมือนข้างๆเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
มันเหมือนจะเปื้อนเหมือนจะง่วงนอน
ตอนนี้ค่ะคือเนื่องจากหนึ่งเลยของคุณกันนะคะอายุ51แล้วมันเป็นวัยที่คิ้วเริ่มตกนะคะแล้วในผู้ชายมันจะตกง่ายกว่าผู้หญิงอยู่แล้วเพราะว่าโดยตามพื้นฐานโครงหน้าผู้ชายค่ะคิ้วเราจะต่ำกว่าผู้หญิงนะคะทีเนี้ยเวลาที่คุณกันรู้สึกว่ามันปลือนะคะแล้วก็รู้สึกว่าด้านข้างมองไม่เห็นเนี่ยมันมี2อย่างคืออย่างแรกเลยคือคิ้วมันตกก่อนเลยทำให้ด้านข้างไม่เห็นกับ2ตาสองชั้นที่เคยทำมาค่ะมันนานมากแล้วและทีเนี้ยตัวของผังผืดมันไปเกาะกล้ามเนื้อทำให้ตามันปลือลงนะคะแต่ทีเนี้ยเราจะแบ่งปัญหาเนี่ยเป็น2ส่วนเนาะทีเนี้ยอันแรกเลยที่เราต้องทำก่อนเลยนะคะคือหนึ่งดึงคิ้วขึ้นไปก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาประเมินตาอีกทีว่าโอเคไหมการมองเราดีขึ้นหรือยังนอกจากเรารู้สึกว่าถ้าทำคิ้วไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกตายังปลือเยอะอยู่มากค่ะเนี่ยเราค่อยแก้ตาอีกรอบนึง
Gonna be, he said, you don't know what you mean to me. No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, boy, you know I'm crazy over. No matter what I do.